สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะในคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ มันคือดอกของต้นธรรมรักษา ต้นเฮลิโคเนียหรือต้นก้ามกุ้งจะมีชื่อเรียกหลากหลายนะคะ ตัวนี้นะคะธรรมรักษาสีเหลือง อันนี้ธรรมรักษาสีแดงแดงแซมเหลืองเนาะ ตัวนี้ธรรมรักษาสีส้มนะคะ สีส้ม สีแดงแล้วก็สีเหลือง ตัวนี้มันก็จะปลูกอยู่นะคะ ในดงนี้นี่ค่ะ ธรรมรักษา สีเหลือง สีแดง ปนกันเลย สีส้มนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะได้ ต้นพร้อมปลูกธรรมรักษาสามสีนี้นะคะ ขายหน่อนะคะเพื่อนสนใจติดต่อมาได้ที่อ้อที่เบอร์โทร 0876069955 ID Line aungsara09 อ่านว่าอังสรา09 กับต้นก้ามกุ้งหรือธรรมรักษา ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ